ทำไมเราจึงแก่ชรา งานวิจัยรางวัลเหรียญทองโนเบล ด้านการชะลอวัย ได้วิจัยและทดสอบแล้วว่า การดูแลไม่ให้เทโลเมียร์หดสั้นลง จะช่วยให้คุณดูอ่อนกว่าวัยอย่างเห็นได้ชัด แล้วเทโลเมียร์คืออะไร เทโลเมียร์คือรหัส DNA ที่อยู่ส่วนปลายของโครโมโซม โดยมีความยาวของเทโลเมียร์เป็นตัวกำหนดอายุขัยของเซลล์ จึงเป็นตัวกำหนดอายุของร่างกายไปด้วยในตัว และในทุกๆปี เทโลเมียร์จะค่อยๆ หดสั้นลงจากการแยกตัวของเซลล์ เพื่อซ่อมแซมร่างกาย และเมื่อยิ่งเทโลเมียร์หดสั้นลงมากเท่าไหร่ อายุร่างกายของคุณก็จะมากขึ้นเท่านั้น แล้วเรามีวิธีไหนที่จะชะลอการหดสั้นลงของเทโลเมียร์ได้บ้าง จากงานวิจัยรางวัลโนเบลพบว่าการสร้างเอนไซม์เทโลเมเรสจะช่วยยับยั้งการหดสั้นลงของเทโลเมียร์ได้ดีที่สุด ขอแนะนำ Merris Telomis นวัตกรรมอาหารเสริมชะลอวัย และบำรุงผิว ประกอบด้วยสารสกัดจากเปลือกสน หรือ pine bark ได้ผ่านกระบวนการทดสอบระดับ Clinical Research แล้วว่า สามารถช่วยชะลอการหดสั้นลงของเทโลเมียร์ได้มากขึ้นถึง 44% และต้านการเกิดออกซิเดทีฟมากกว่าการรับประทานวิตามินซีอย่างเดียวอย่างเห็นได้ชัด สารสกัดหวงชี่ที่จะช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์เทโลเมเรสและช่วยเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ในโครโมโซมได้มากถึง 8.8 เท่า Sea buckthorn จะช่วยป้องกันการเกิดออกซิเดทีฟในไขมัน ช่วยให้ผิวดูอ่อนวัย และชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ และวิตามินต่างๆ มากมาย ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ Merris Telomis ของเรา สามารถช่วยชะลอความชราของร่างกายลงได้ ลดริ้วรอย เพิ่มความกระจ่างใส และเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวของคุณ และทำให้อายุเซลล์ของคุณให้กลับมาอ่อนวัยอีกครั้ง ดูแลตัวเองง่ายๆ เพียงวันละ 1-2 แคปซูล 98% ของลูกค้าประทับใจในผลลัพธ์ที่ได้ ย้อนเวลาให้ร่างกายวันนี้กับ Merris Telomis